สวัสดีครับ มาวันนี้เราก็มาอัปเดตของเข้าใหม่กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้ก็ แจก QR code ID Line บ้านกูมีดี FC ใครที่ถามมาว่า จะแอดไลน์เข้าไปยังไงนี่ QR code แอดไลน์ได้เลยนะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ 0987271062 อีกหนึ่งเบอร์ก็ 0657147414 แอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับแอดไลน์ได้เหมือนกัน ก็วันนี้มา อัปเดตกันนะครับ ส่วนหมายเลขบัญชีถ้าจะแบ่งปันก็มีแค่บัญชีเดียวนะ เกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับ 0258331419 นี่นะครับ ก็สำหรับใครที่จะ แอดไลน์ก็ว่ากันไปนะครับนี่เขาวางไว้ตรงนี้นะครับวางไว้ตรงนี้ ส่วนอัปเดตวันนี้มาเริ่มต้นกันที่พระศิวลีนะครับ เป็นพระศิวลีเนื้อออก ว่านสบู่เลือดนะครับ แบบนี้ <coughs> เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ สวยๆเลยนี่ครับ เข้ามาใหม่วันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นแบบเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ใครที่ ชอบ นี่ครับพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับ หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับ ในช่วงหลังปี 2500 แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ก็เป็นว่านสบู่เลือดนะครับ ผสมผงนะครับ ก็มีมวลสาร อยู่ตามองค์นะครับ จะมีมวลสารอยู่ตามองค์ เนื้อหาก็ดูง่ายครับองค์นี้ <coughs> เนื้อหาจะดูง่ายนะครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับ แบบนี้เอาละ วันนี้ผมได้พระสันสะดุ้งกลับมา3องค์นะครับ มา3องค์ ใครที่ชอบนะครับ พระสันสะดุ้งกลับนะครับ ก็ นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ไลน์มานะครับ ชอบองค์ไหนมี3องค์วันนี้นะครับ สวยๆทั้ง3องค์นะครับ สวยทั้ง3องค์ <coughs> จะเลือกก่อนเลือกหลังก็ว่ามานะครับ มีทั้ง3องค์เป็นเนื้อดินนะครับ พิมพ์โบราณ ช่วงหลังปี 2500 แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย ใครที่ชอบพระสันสะดุ้งกลับสะดุ้งมารนะครับ แบบนี้กลับร้ายกลายเป็นดีก็นี่ครับ หลังสวยๆ ผิวสวยๆนะครับ หน้าตาสวยทุกองค์ครับ นี่นะครับ ผิวพรรณดีหน้าตาดีทุกองค์นะครับ ไม่มี ใครชอบองค์ไหนก็คุณก็แคปหน้าจอเลือกมาแล้วกันนะครับ ก็มี3องค์ให้เลือกแบบนี้นะครับ3องค์ให้เลือกแบบนี้ วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ ถ้าใคร ดูอัปเดตไม่ทันนะครับก็เดี๋ยว เรามา นั่งเล่นไลฟ์สดกันคืนนี้นะครับก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ3องค์ นะครับชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอเลือกมาได้เลยนะครับ3องค์ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เอาพระสมเด็จก่อนนะครับเอาพระสมเด็จก่อนมีพระสมเด็จ3องค์มีขุนแผน3องค์นะครับ นี่นะครับพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเป็นผงน้ำมันแบบนี้นะครับเป็นสมเด็จผงน้ำมันแบบนี้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยผงน้ำมันหลังยันนะครับองค์เนี้ย องค์น้ำมันหลังยัน นี่ครับ เป็นพระสมเด็จผงน้ำมัน หลังยันแบบนี้นะครับ ผิวพรรณดีครับผิวแบบผิวสวยเลยองค์นี้นะครับดูง่ายนะครับกำลังขึ้นฝ้าขึ้นคราบทีเดียวนะครับ สวยเลยนะครับเป็นหลังยันแบบนี้นะครับดูง่ายครับใครที่ชอบพระสมเด็จ ที่หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับก็แบบนี้นะครับ ออกวัดโคสิตารามนะครับออกวัดโคสิตารามหลายคนชอบถามคำถามนี้ว่าออกวัดไหนนะครับ อันนี้ออกวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็ ปีใช่ไหมจะถามอยู่สองอย่างยอดฮิตออกวัดไหนปีอะไรปีหนึ่งกว่า หนึ่งกว่า นะปีหนึ่งกว่า อันนี้ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อน้ำมัน องค์นี้เป็นเนื้อน้ำมันผิวนี้นะครับผิวนี้เนื้อน้ำมันนะครับออกโซนโพเก้านะครับโซนโพเก้าเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากโซนโพเก้า นะครับเนื้อมวลสารเนื้อจัดทีเดียว นะครับ นี่ครับ เนื้อหาจัดมาก เนื้อหาจัดมากให้ดูเนื้อชัดๆแบบนี้นะครับ ให้ดูเนื้อชัดๆแบบนี้ไม่รู้ชัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่าน่าจะชัดนะ เป็นเนื้อโซน ปกโพเก้าแบบนี้นะครับเป็นเนื้อน้ำมันปกโพเก้าเนื้อเข้มเลยนะครับก็สวย นะอีกองค์หนึ่งเนื้อแบบเดียวกันนะครับแต่นี่เป็นโพกิ่งนะครับเป็นโพกิ่ง นะครับยุคแรกนะครับแบบนี้ องค์นี้สวยนะครับมีกระเทาะนิดนึงด้านข้างเนี่ยนะครับมีกระเทาะนิดเดียวด้านนี้นะครับ องค์นี้สวยนะครับผิวพรรณดีเป็นเนื้อ ปกโพเก้าเหมือนกันนะครับเนื้อโพเก้านะครับเป็นออกน้ำตาลปี๊บนะครับนี่ครับ พอเราซูมก็มาใกล้ๆสีมันจะออกซีดจริงๆพระเป็นพระสีเข้มนะครับโซนน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะครับเป็นโซนนิยมเลยครับแบบนี้นะครับก็ถ้าใครชอบโพกิ่งองค์นี้นะครับก็นี่ครับเนื้อหาสวยจัดนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับนี่ทักกันเข้ามาได้แบบนี้ โพกิ่งลูกแรกนะครับ ลูกค้าชอบครับปกโพเนี่ยหลายคนบอกว่าปกโพหลวงพ่อกวยร่มเย็นนะครับปกโพแล้วร่มปกโพใช้ปกโพแล้วร่มเย็นนะครับก็ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อน้ำมันนะครับเป็นขุนแผน ปางเขาเรียกว่าปางมารวิชัยแบบนี้นะครับเนื้อน้ำมันนะครับ อยู่ในซุ้มเมือนแก้วแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ สวยๆเลยเนื้อน้ำมันเนื้อจัดมากนะครับ เนื้อจัดจ้านมากเดี๋ยวผม จะลอง เอากล้องส่องให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่า จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับเพราะว่า มือไม้ก็ส่องกล้องก็ จะไม่ค่อยถนัดนักนะครับ ส่องกล้องก็จะไม่ค่อยถนัดมาก แสงจัดมากเหลือเกิน โอ้ยแสงจ้าเหลือเกินจ้าซะเหลือเกิน นะชัดไหม แบบนี้ชัดไหมนะ เนี่ย เขาจะมีทองเก่าอยู่นะครับ มีทองเก่าอยู่ แบบนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับขลุกขลักทุกทีเลย ขลุกขลักทุกขลักไม่รู้อะไรก็อะไรก็ไม่รู้เล็กๆน้อยๆขลุกขลักขลุกขลักนะ พระสวยครับองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนเนื้อน้ำมันนะครับพระสวยเลยนะครับ เป็นขุนแผนเนื้อน้ำมันนะครับ นี่ครับน่าใช้องค์นี้น่าใช้ครับเนื้อน้ำมันจัดๆ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับถ้าถูกใจชอบใจก็ฝากกดแชร์บอกกล่าวเพื่อนๆ พ้องด้วยนะครับเราก็จะพยายามเอาพระสวยพระแท้นะครับที่ทันหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับ คลิปเนี่ยเราจะทำคลิปอัปเดตของเข้ามาทุกวันนะครับสำหรับเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ แต่ถ้าใครชอบ ดูไลฟ์สดนะครับดูไลฟ์สด ชอบนั่งชมไปนานๆดูไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับทุกๆเวลาที่มีคลิปหรือว่ามีไลฟ์สดเข้ามาเนี่ยนะครับพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ องค์เนี้ยเนื้อหาสวยเลยนะครับองค์เนี้ยเนื้อหาสวยเลยนะครับเป็น โหงพายนะครับ เป็นขุนแผนโหงพลายนะครับองค์เนี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ นอกจากเนื้อหาสวยแล้วนะครับยังหลวงปู่เมตตาจารมือเอาไว้ให้ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นเนื้อดินผสมผงครับแบบนี้นะครับ แล้วมีจานมือด้านหลังชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าใช้มาก น่าใช้มากครับโหงพายองค์นี้นะครับโหงพายองค์นี้น่าใช้มากนะครับ หลายคนชอบพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ผม การันตีอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าขุนแผนของหลวงพ่อนะครับมีความโดดเด่นทางด้านพุทธคุณ นะครับพุทธคุณโดดเด่นมากเพราะว่า ยิ่งเป็นพระโหงพายหรืออะไรเนี่ยนะครับหลวงพ่อเราก็ เรียกว่าไม่แพ้ใครนะครับไม่แพ้ใครทีเดียวนะครับเรื่องเสกขุนแผนเนี่ยนะครับ ไม่ด้อยกว่าใครทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะครับก็ ตัดสินใจแล้วก็ทักข้อความมาใน LINE นะครับแคปรูปนะครับทักข้อความมาใน LINE บ้านกูมีดี FC นะครับเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่า <coughs> กดติดตามกันไว้นะครับเวลามีพระใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ อันนี้ครับ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณ เป็นขุนแผน เป็นขุนแผนชมตลาดเนื้อผงพุทธคุณนะครับอันนี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณขุนแผนชมตลาด เป็นเนื้อหาคล้ายๆกับ กรุต้นพิกุลเลยนะครับเป็นผงพุทธคุณยุคแรก ก่อนปี 2505 นะครับแบบนี้สวยๆมากแล้วเนื้อด้านหลังนี่วันนะนี่ออกเป็นเขียวก้านมะลิสวยจัดเลยนะครับองค์นี้ ก็ถ้าชอบแบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับยังไงก็ ทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาอย่าลืมนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่บ้านกูมีดีนะครับก็ 0987271062 นะครับ 0987271062 นะครับหรือ อีกหนึ่งหมายเลขก็ 0657147414 นะครับทักกันเข้ามาอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเยอะๆนะครับฝากชักชวนเพื่อนๆนะครับกดติดตามใครที่ชอบพระแท้นะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับเราก็ฝากเพจเล็กๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับจะมีพระแท้ของหลวงพ่อกวยแบบที่พี่เห็นนะครับหลากหลายพิมพ์มากนะครับหลากหลายพิมพ์มากนะครับ มาให้ได้เลือกหานะครับจะเป็นพระ ยุคไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะเฟ้นหาพระที่ทันหลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนะครับ ในยุคแรกนะครับในยุคต้นนะครับ ยุคกลางนะครับแล้วก็ก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพก่อนปี 2521 นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับกับอัปเดตคลิปต่อไปนะ